สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้รีโมท DJI rc ดูเปิดดู YouTube นะครับ ครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเปิดรีโมทก่อน เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เมื่อกดรีโมทเข้ามาเปิดรีโมทแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนจากด้านบนลงมาของจอนะครับ เสร็จแล้วจะเจอรูปสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ให้เรากดคา นะครับ หน้าจอจะเปลี่ยนมาให้เราเลือกค้นหาเครือข่าย Wi-Fi นะครับ เพื่อนๆก็เลือกค้นหาเครือข่าย Wi-Fi ที่เพื่อนๆใช้อยู่นะครับสำหรับผมคือ เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว ให้กดไปที่โปรไฟล์เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ กด โปรไฟล์นะครับ เมื่อกดโปรไฟล์แล้วให้กดไปที่ DJI Forum นะครับ นี่นะครับ DJI Forum นี่นะครับ เขาก็จะขึ้นคลิป วิดีโอต่างๆมาให้นะครับเพื่อนก็กดเข้าไปที่คลิปวิดีโอใดก็ได้ครับวิดีโอหนึ่งแต่ผมตัวอันแรก นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนดู ถ้าเจอคลิปวิดีโอที่โพสต์ด้วย YouTube เพื่อนๆก็กดเลือกเลยนะครับ แต่ถ้า เจอวิดีโอที่โพสต์ด้วยอย่างอื่นนะครับ เพื่อนๆก็กลับไปเลือกใหม่นะครับ อันนี้เจอคลิปด้วย YouTube ผมก็เลือกนะครับ นี่ครับ เมื่อคลิปวิดีโอที่โพสต์ด้วย YouTube แล้วเมื่อเลือกแล้วนะครับ เพื่อนกดขยายครับ นะครับขยายเสร็จเพื่อนๆกด YouTube คำว่า YouTube ข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของแอป YouTube นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้จะมีรูปแว่นขยายนะครับ เพื่อนๆกดตรงรูปแว่นขยายนะครับ เขาจะขึ้นให้ search ให้พิมพ์นะครับ มีเมนูมีแป้นพิมพ์ขึ้นมานะครับ เปลี่ยนภาษาได้ทั้งไทยและอังกฤษนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เรา search หาคลิปวิดีโอหรือว่าช่องวิดีโอของ YouTube นะครับ เราก็ พิมพ์เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้าคลิปหรือว่าหน้าช่องให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ ก็จะเลือกอันนี้นะครับ ช่องพ่อลูกพาเที่ยวนะครับ เป็นช่องของผมเองนะครับ เพื่อนก็สามารถเลือกดูวิดีโอได้เลยนะครับ
ใหม่ เซเว่นอัพเลมอนโซดา
ครับ
ครั้งแรกที่เซเว่นอัพผสมน้ำเลมอนแท้ๆ
หกร้อยห้าเมตร
เห็นไหมครับมันก็
นะครับ
ขยายดูได้เต็มจอเลยนะครับ
สูงห้าเมตรนะครับแล้วเดี๋ยวจะทดสอบปุ่มฟังก์ชัน
นะครับ
Return to Home นะครับ คือตัวนี้นะครับ
แล้วก็
กด
การปรับเสียงนะครับเพื่อนๆเลื่อนจากข้างบนลงมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับแถบล่าง
เรียกกลับ กดนะครับ มีเสียง
เห็นไหมครับ
ตอนนี้โดรนกำลังหมุนตัวนะครับบินออกมาแล้วครับ ความไกลเริ่มลดลงนะความสูงไม่ลดนะครับ ความไกลลดลง
เห็นไหมครับเพิ่มเสียง
กว่า สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อย
นะครับส่วนบรรทัดบนนี้คือ
ยี่สิบ
ปรับแสงลดแสงนะครับนี่ก็จะเพิ่มแสงได้
อันนี้เราสามารถปรับมุมกล้องได้
นะครับหรือว่าจะลดแสงลง ก็ได้นะครับ
มาแล้วครับสามร้อย วิ่งมาด้วยความเร็ว สามสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
นะครับ
ความสูงห้าสิบห้าเมตร ความไกลตอนนี้สองร้อยเมตร
นะครับ
มานะตอนนี้ความไกลลดเหลือร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบ
เพื่อนๆลอง เล่นดูนะครับลองใช้ดูนะครับ นะครับ
คราวนี้ผมจะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ไม่ปล่อยให้โดรนลงถึงพื้นเองนะครับ คือปุ่มฟังก์ชัน Return to Home มาเนี่ยปกติเขาจะลงถึงพื้นเองแต่ว่าผมจะไม่ให้ลงถึงพื้นผมจะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รับด้วยมือนะครับ แล้วก็